นอกจากวิชาอาคมและฝีมือที่พรานย่อมต้องมีติดตัวกันอยู่แล้ว ก็ยังมีเครื่องรางของขลังที่ตกทอดต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษของตนเอง หรือไม่ก็ได้มาจากครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือรวมอยู่ด้วย เพื่อป้องกันตัวไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์ป่าหรือว่าอาถรรพ์ต่างๆ ตาหารแกได้เครื่องรางของขลังที่ตกทอดต่อมาจากพ่อของแกเช่นกัน นอกเหนือจากวิชาอาคมที่พ่อของแกก็ถือได้ว่าเก่งกล้ามากคนหนึ่ง แกไม่เคยรู้เลยว่าเครื่องรางของขลังชิ้นที่พ่อให้มานั้นมันมีคุณวิเศษในด้านไหนบ้าง เพราะพ่อแกก็ไม่ค่อยได้ใช้หรือพึ่งพาเจ้าสิ่งนั้นมันมากนัก เพราะว่าส่วนตัวแกก็มีอาคมอยู่พอตัวแล้ว แต่ก็มักจะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนเอาไว้ตลอดเวลา หากว่าผิดพลาดอะไรขึ้นมาในยามคับขันมันก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย ตาหารแกเองก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อของแก พกพาเครื่องรางชิ้นนั้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเข้าป่าหรือไม่ก็ตาม เครื่องรางชิ้นนั้น มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของครูบาอาจารย์ท่านใดนั้นตาหารแกก็ไม่เคยถามพ่อของแกมาก่อนจนพ่อแกตายไปก็เลยไม่รู้ที่มาที่ไปแน่ชัด รู้แต่ว่าเครื่องรางชนิดเดียวกันนั่นที่เคยได้ยินหรือรู้จักมาก่อน มันต่างกันสิ้นเชิงกับชิ้นที่แกมีอยู่นั่นก็คือมันมีดวงตาสีแดงเข้มก็เลยเรียกมันว่าเครื่องรางเสือสมิงตาแดงเรื่อยมาตามที่พ่อแกเคยเรียก ฝีมือการใช้อาวุธหรืออาคมที่ทหารแกมีอยู่ ก็ไม่ต่างอะไรกับพรานหลายคนในถิ่นเดียวกันนักและประสบการณ์ต่างก็เคยเจอทั้งสัตว์ร้ายและอาถรรพ์ต่างๆมาไม่แพ้กันแต่ก็สามารถเอาตัวรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยดีอาคมที่มีอาจจะต่างกันไปบ้างตามแต่จะว่าใครจะสืบทอดกันมาจากไหน พรานบางคนที่มีแต่อาคมไสย์ดำหรืออวิชชาล้วนๆเลยก็มีเช่นกันแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าจะนำเอาไปใช้ในทางที่ผิดทำนองคลองธรรมอะไรเพราะยึดถือปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆกันมาอย่างเคร่งครัด มันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ไม่แพ้กัน ถ่ายทอดต่อๆกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและรุ่นของทหารในที่สุด นั่นก็รวมหกสิบปีที่แล้วโน่นสมัยที่แกยังเป็นหนุ่มเพราะว่าตอนนี้ทหารแกอายุก็ปาเข้าไปปีที่แปดสิบห้าแล้วแต่ก็ยังมีสุขภาพที่ดีและความจำดีเยี่ยม เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับลูกหลานได้ฟังเหมือนกับว่าเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานอย่างออกรสชาติแกเริ่มเข้าป่าไปล่าสัตว์กับพ่อตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปี จนอายุยี่สิบห้าก็มีครอบครัวและได้แยกตัวออกไปล่าสัตว์เพียงลำพังเพราะได้ประสบการณ์และวิชาอาคมมาจากพ่อแทบจะหมดสิ้นแล้วจนมีความชำนาญไม่ต้องพึ่งพาพ่ออีกแต่พ่อของแกก็ยังเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เช่นเดิมจนอายุมากถึงได้เลิกลาไปในที่สุดและได้ยกเครื่องรางเสือสมิงตาแดงไว้ให้กับทหารด้วย ซึ่งตอนนั้นทหารแกก็มีอายุราวสี่สิบกว่าๆแล้วชาวบ้านรุ่นเดียวกันและรุ่นพี่ก็ยังหากินกันโดยการล่าสัตว์เป็นหลัก และยังไม่มีการทำไร่ทำนาอะไรเหมือนกับรุ่นหลังๆต่อมา หรือแทบจะเป็นรุ่นสุดท้ายเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าลูกๆของแกเองก็เข้าไปร่ำเรียนหนังสือหนังหาอยู่ในตัวเมืองกันจนหมด จบแล้วก็หางานหาการทำกันอยู่ที่นั่นเลยในหมู่บ้านก็เลยเหลือเพียงแค่แกกับเมียเท่านั้นและพ่อแม่ที่แก่ชราส่วนเด็กหนุ่มสาวที่ยังอยู่ในหมู่บ้านก็หันไปเริ่มทำไร่ทำนากันจนหมด เรื่องเข้าป่าไปล่าสัตว์นั้นอาจจะมีบ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่ได้เป็นอาชีพ พรานยงแกเป็นพรานรุ่นพี่ของทหารสิบกว่าปี ฝีมือและวิชาอาคมของแกก็สืบทอดมาจากพ่อของแกเองทั้งหมดแต่ทว่ามันเป็นวิชาอาคมทางไสย์ดำที่เข้มขลังทางสายเขมรซึ่งเป็นบรรพบุรุษของแกเองแต่ไหนแต่ไรแกก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวหรืออาฆาตแค้นเคืองอะไรกับใคร ออกจะเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครเสียด้วยซ้ำ นอกจากนั้นก็ยังเป็นคนมีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนบ้านเสมอ สัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่แกมักจะล่ามาได้นอกจากเหลือกินกับลูกเมียแล้วแกก็ยังนำเอาไปแบ่งปันให้กับชาวบ้านไม่เคยขาดจนเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั่วๆไป ที่ไม่ว่าที่ไหนๆเมื่อมีคนดีก็ย่อมมีคนไม่ดีประปนกันไปด้วยพรานในหมู่บ้านบางคนอย่างพรานเปลวเองก็เป็นพรานมารุ่นๆเดียวกันกับพรานยงตั้งแต่หนุ่มแต่เรื่องฝีไม้ลายมือเทียบกันไม่ติดเพราะแกไม่เคยมีใครถ่ายทอดให้ไม่มีแม้แต่วิชาอาคมหรือฝีมือความรู้ความชำนาญในการล่าแม้จะเป็นพรานมาก็นานแต่ไม่ยอมพัฒนาฝีมือของตนเองก็เลยไม่ค่อยจะได้สัตว์ป่าขนาดใหญ่เหมือนกับใครเขา หนำซ้ำยังมีความหวาดกลัวตาขาวกับสัตว์ป่าขนาดใหญ่พวกนั้นซึ่งก็ผิดวิสัยของการเป็นพรานแกเองก็มักจะได้รับการแบ่งปันจากพรานยงด้วยเช่นกันแต่ในใจลึกๆนั้นกับอิจฉาริษยาพรานยงที่มีทั้งชาวบ้านเป็นที่รักใคร่ และฝีมือเก่งฉกาจในการล่าสัตว์เมื่อรู้ว่าพรานยงแกมีจุดอ่อนที่ต้องปฏิบัติตัวรักษาเอาไว้ในเรื่องของวิชาอาคมที่มีหากมีการผิดพลาดข้อห้ามของพวกนั้นมันก็จะย้อนกลับเข้าหาตัวในทันทีจึงได้ใช้ความสนิทสนมกันมาเนิ่นนานแอบเอาของแสลงให้พรานยงกินเข้าไปจนได้ในวันหนึ่งผ่านไปไม่กี่วันพรานยงแกก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน มีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวเห็นใครเป็นขวางหูขวางตาไปหมด ไม่สามารถควบคุมอาการและจิตใจของตนเองได้ และเหมือนว่าแกจะรู้ตัวจนต้องพาเอาตัวเองเข้าไปหมกตัวอยู่แต่ในป่าไม่ออกมาอีกเลย เรื่องข้อห้ามพวกนี้เมียและลูกแกรู้ดีกว่าใครถึงต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างดีเรื่อยมา แต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้นก็เลยทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นเพราะว่าพรานยงแกได้สั่งเอาไว้ว่าห้ามเข้ามาใกล้แกอย่างเด็ดขาด ก็เลยต้องปล่อยให้แกเข้าไปอยู่ในป่าแบบนั้น แต่เมื่อมีพรานในหมู่บ้านไปพบเจอกับแกเข้ากับมีอาการคุ้มคลั่งไล่ทำร้ายเอาแต่ก็พากันหนีรอดมาได้ทุกครั้ง จนเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเพราะว่ามีเสือออกมาอาละวาดอยู่ในป่าแถบนั้นด้วย ในแถบๆที่มีการพบเจอกับพรานยงบ่อยๆนั่นเอง มีสัตว์ป่าในแถบนั้นถูกฆ่าตายและกลายเป็นเหยื่อถูกทิ้งเอาไว้หลายจุด แต่พรานยงแกกลับไม่ได้รับอันตรายจากเสือแม้แต่น้อย ในขณะที่พรานทั่วไป รวมทั้งพรานเปลวและทหารเองก็ยังเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนปกติที่เคยทำมาไม่เคยขาดแต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของป่าอีกเลย ต้องรอให้พรานที่เข้าไปพบเจอและจัดการกับไอ้ลายพาดกรให้ได้ซะก่อน ทหารแกไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็เลยเลี่ยงๆออกจากป่าบริเวณนั้นออกไป รวมทั้งพรานเปลวอีกคน ที่รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรไว้แม้ไม่มีใครรู้แต่ยังเหลือพรานอีกคนที่ต้องการจะล่าเสือแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้เพราะว่าไอ้ลายนั่นมันยิงไม่เข้าแม้ว่าจะใช้กระสุนอาคมก็ทำอะไรมันไม่ได้ถึงได้พากันเข้าใจว่าไอ้เสือลายพาดกรนั่นน่าจะเป็นเสืออาคมของผู้ที่แก่กล้าคนใดคนหนึ่งแต่ไม่มีใครคาดคิดแม้แต่คนเดียวว่ามันก็คือพรานยงนั่นเอง แม้ว่าแกจะล่าสัตว์ป่ามาเป็นเหยื่อแต่ก็ยังไม่เคยฆ่าคนหรือว่ากินคนเข้าไป เมื่อไม่มีใครสามารถที่จะฆ่าเสือลายพาดกรได้แม้แต่พรานก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแถบนั้นอีกเลย เพราะไม่รู้ที่มาที่ไปของมันแน่ชัดก็เลยเหลือเพียงแค่ทหารกับพรานไม่กี่คนและพรานเปลวอีกคนเท่านั้นที่ยังไม่เคยเข้าไป แต่พรานเปลวแกคงไม่กล้าเข้าไปอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วก็คงจะมีเพียงแค่ทหารเท่านั้น ที่ต้องการที่จะเข้าไปล่าเสือให้ได้ เพราะความเดือดร้อนที่ชาวบ้านเข้าไปหากินไม่ได้ พ่อแกเคยสอนอาคมปลุกเสกกระสุนล้างอาคมไว้ให้บ้างอย่างน้อยก็ต้องลองยิงไอ้ลายพาดกรหนังเหนียวนั่นดูหากว่าสำเร็จชาวบ้านจะได้ไม่พากันหวาดระแวงหรือกลัวอีก แกแอบเข้าไปหาที่มัดห้างรออยู่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆที่เข้าไปถึงในป่าแถบนั้นก็ยังไม่เห็นร่องรอยของไอ้ลายพาดกรตัวที่ว่า เห็นเพียงแค่พรานยงที่แกเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ไกลๆลักษณะเสื้อผ้านั้นแห้งเกลอะกรังเหมือนกับรอยคราบเลือดที่แห้งติดผ้า ทหารแกรู้ว่าพรานยงแกเองก็มีอาคมแก่กล้าแม้จะเป็นอาคมไสย์ดำเสือก็คงจะทำอะไรแกไม่ได้แม้ว่าแกจะไม่เหมือนเดิมก็ตามแต่ไม่รู้ว่าเสือมันออกไปหากินที่ไหนไม่ผ่านมาให้เห็น นั่งเฝ้ารออยู่แบบนั้นจนถึงช่วงกลางดึกสายลมหนาวก็เริ่มพัดผ่านเอาความเย็นเข้ามาจนรู้สึกขนลุกไปหมด แม้ว่าจะเคยชินแต่คืนนี้มันช่างหนาวผิดปกติ จนเครื่องรางเสือสมิงตาแดงที่คอเหมือนจะดิ้นเคลื่อนไหวได้แกถึงได้ตกใจและคว้าเอาออกมาดูมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แถมดวงตาของมันก็ยังแดงวูบวาบเหมือนกับมีชีวิตมันดิ้นหลุดจากมือตกลอดช่องลูกห่างลงไปที่พื้น ก่อนที่จะมีเสียงร้องคำรามดังลั่นขึ้นมาทำเอาทหารตกใจคว้าปืนเตรียมจะยิงลงไปเพราะไม่รู้ว่าไอ้ลายนั่นมันมาตั้งแต่ตอนไหนแต่พอแกเห็นดวงตาสีแดงแกก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงที่เกิดจากเครื่องรางของแกนั่นเองครู่เดียวก็เห็นมันกระโจนออกไปไม่ไกลมากนักก่อนที่จะฟัดกับอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ในป่าเสียงดังลั่น เมื่อเห็นชัดๆถึงได้รู้ว่า นั่นมันก็คือเสือลายพาดกรอีกตัว ที่ไม่รู้ว่ามันแอบมาดักซุ่มรออยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เสือสมิงตาแดงกับไอ้ลายพาดกรตัวนั้น มันฟัดกันจนป่าบริเวณนั้นลาบไปหมด ฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทั้งเสียงที่ร้องคำรามขู่กันของเสือลายสองตัวที่ไม่มีใครยอมใคร ก่อนที่มันจะกระโจนไล่กันไปและหายไปในป่าลึก ตาหารไม่รู้ว่าเสือลายสองตัวนั่นไปทางไหนจนผ่านไปเกือบยี่สิบนาที มันก็กลับมาเพียงแค่ตัวเดียวแถมยังคาบเอาร่างของใครคนใดคนหนึ่งมาด้วยเมื่อทหารเพ่งมองดูชัดๆถึงได้รู้ว่ามันเป็นร่างไร้วิญญาณของพรานเปลวที่ถูกไอ้ลายนั่นขย่ำคอลากมาทิ้งไว้ใกล้ๆกับนั่งห้างของแก ไม่รู้ว่าพรานเปลวไปมาอย่างไงถึงได้ถูกเสือฆ่าตายและลากมาที่นี่แต่ไม่มีทีท่าว่ามันจะกินเนื้อหนังของพรานเปลวแต่อย่างใด จู่ๆก็ไอ้ลายพาดกรอีกตัวก็โผล่ตามมาติดๆมันก็คือเสือสมิงตาแดงนั่นเอง มันสลายร่างก่อนที่จะพุ่งวูบเข้าไปในร่างของไอ้ลายพาดกรตัวที่คาบพรานเปลวมาจู่ๆร่างของไอ้ลายพาดกรนั่นมันก็กลับกลายร่างเป็นพรานยง นั่งฟุบลงไปกับพื้นอย่างอ่อนแรง มองเห็นเครื่องรางเสือสมิงตาแดงห้อยอยู่ที่คอของแก ก็เลยทำให้ทหารแกเข้าใจว่ามันคงจะช่วยล้างอาถรรพ์ที่ทำให้พรานยงต้องกลายไปเป็นเสือสมิงนั่นเอง แม้จะตกใจกับสิ่งที่ตนเองมาเห็นกับตา ว่าเสือลายพาดกรที่ใครๆออกตามล่านั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือพรานยงนั่นเอง และคงจะไม่มีใครมารู้เรื่องนี้ด้วยนอกจากแกคนเดียว แต่ไม่รู้ว่าพรานเปลวไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยถึงได้ถูกฆ่าตาย แต่ก็ยังนับว่าโชคดีที่พรานยงแกไม่กินเนื้อหนังของพรานเปลวเข้าไป ไม่เช่นนั้นคงได้กลายเป็นเสือสมิงอย่างเต็มตัวแน่ แกร้องบอกให้พรานยงรีบปีนขึ้นมาพักบนนั่งห้าง เพราะว่ามีเครื่องรางเสือสมิงตาแดงควบคุมอยู่ คงจะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาอีก พอได้พูดคุยกันถึงได้รู้ว่าเป็นเพราะความอิจฉาริษยาของพรานเปลวนั่นเอง ที่ทำให้พรานยงแกต้องคลั่งด้วยอาคมไสย์ดำของแกเองจนกลายมาเป็นเสือสมิงโชคดีที่ว่าเสือสมิงตาแดงสามารถที่จะล้างอาถรรพ์ได้ถึงได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าเครื่องรางเสือสมิงตาแดงสามารถที่จะช่วยพรานยงได้แกจึงได้มอบไว้ให้กับพรานยงรักษาเอาไว้จนกว่าแกจะสามารถแก้อาถรรพ์หรือว่าล้างอาถรรพ์ของตนเองได้อย่างเด็ดขาด ค่อยเอากลับมาคืนเพราะว่ามันเป็นของที่พ่อของแกมอบเอาไว้ให้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยได้พบเห็นกับไอ้ลายพาดกรออกมาเพ่นพ่านในป่าแถบนั้นอีกเลยชาวบ้านถึงได้เริ่มออกไปหากินหาของป่ากันได้ตามปกติ